สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องหาแต่แนว channel นะครับ พบกับปายและแก้ว วันนี้เราอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวว่าเราจะซื้อของไปแคมป์นะครับพรุ่งนี้ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบในการทำหมูกระทะกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมเลย
เหลือสองโลสองโล
เรามาเลือกผักหมูกระทะกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับหาแต่แนว channel นะครับ พบกับแก้วและปาย วันนี้เราอยู่กันที่ แก่งสวยธารใสนะครับ จังหวัดสระบุรี เรากางเต็นท์เรียบร้อยแล้วตอนนี้ แล้วก็ลงสมอเรียบร้อยแล้ว แล้วเราไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง วิวจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ครับ เราพบกับที่แก่งสวยธารใสนะครับ นี่คือบริเวณร้านค้า ของแก่งสวยธารใสนะครับ เรามาดูกันครับว่าบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงเอ่ย นี่คือข้างบนนะครับ จุดข้างบนนี่คือ ข้างหลังคือห้องน้ำนะครับเพื่อนๆจุดล้างจานอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ด้านข้างรถเก๋ง เดี๋ยวเรามาไล่จากข้างบนนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง มีพี่คอยดูแลตลอดนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่คือจุดด้านขวาสุดนะครับ เพื่อนๆสามารถเอารถลงมาจอดด้านล่างได้เลยนะครับ คือจอดแล้วขนของได้เลย คือไม่ต้องขนของไกลนะครับ นี่คือจุดด้านขวาสุด เดี๋ยวพี่ขออนุญาตหน่อย อันนี้พี่อะไรนะครับ
จ๋า โอ้โห
เอานิดนึงพี่นิดนึง
โอ้โหไม่ทางออก
เอานิดนึงพี่
เออพี่จอนพี่จอน
พี่จอนนะครับดูแลที่นี่
ครับผมเดี๋ยวปลั๊กไฟให้ลูกค้าก่อน
นี่ดูบริการสุดยอดเลยพี่คนนี้ คือดูแลตลอดนะครับ คืออ้าวเดี๋ยวขอขอคุยพี่จอนหน่อยนึง
โอ้ยอย่าคุยเลยอย่าคุยเลย
หน่อยนึงพี่เอาหน่อยนึง พี่คิดค่าบริการไงพี่
อ๋อที่เป็นหลังครับ
อ่า หลังเท่าไหร่พี่
หลังละร้อยครับ
หลังละหนึ่งร้อยนะครับเพื่อนๆ
ครับผมแล้วแต่จะช่วยค่าน้ำค่าไฟจำกัดฮะ
แล้วจำกัดคนนะพี่
ไม่เกินยี่สิบหลัง
อ่า คือที่นี่จำกัดนะครับ เป็นคือ อยากให้เป็นส่วนตัวที่สุดและไม่เกินยี่สิบหลังนะครับแล้วค่าไฟเป็นไงครับพี่
เออ เออฮะ ก็แล้วแต่จะให้
อ่าโคตรใจดีอ่ะ บอกให้เลย <laughs> แล้วพี่เขาดูแลตลอดนะครับนี่เขา ดูแลเครื่องดงเครื่องดื่ม ตลอด นี่นะครับ เรามาดูบรรยากาศกันนะครับ อันนี้คือลานจอดรถข้างล่างนะครับ นี่เพื่อนๆ อันนี้เต็นท์ของเราเอง เต็นท์ของหาแต่แนว channel นะครับ นี่ครับบริเวณของเขา นี่ข้างบน ถ้าสุดจากนี้ไปก็คือว่าเป็นลานของเป็นลานของคนอื่นแล้วนะครับ ก็คือพื้นที่ของพี่เขาจะสุด แค่บริเวณข้างหน้านี้ ก็คือตรงเนินนี้นะครับ ถ้าติดออกไปนึงคือของคนอื่นแล้ว คือว่าเพื่อนๆ จะเข้ามาก็คือ ไม่รับ walk in นะครับ ต้องจองเท่านั้น เพราะที่นี่คือ เน้นส่วนตัว
You know you are not hard. I done made the hot chart. Remember I used to try
นี่นะครับบรรยากาศริมทานนะครับเพื่อนๆ น้ำเย็นสบายนะครับ ครับผมสำหรับที่นี่นะครับ แก่งสวยธารใสจังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอย สัญญาณสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ผมใช้ True Move ถือว่า สี่จี นะครับ สัญญาณเต็ม ค่าบริการ ค่าบริการกางเต็นท์คิดเป็นหนึ่งเต็นท์นะครับ เต็นท์ละหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไง เพื่อนๆไปดูรอบๆกันดีกว่าครับ ไป
และนี่ก็คือสมาชิกของเรานะคะ เรามากันทั้งหมดตอนนี้สี่เต็นท์นะคะ
นี่อยู่เปียก
สี่เต็นท์
เดี๋ยวไปตัดออก วันนี้เราถ่ายทำกันที่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบกุมภานะครับ บรรยากาศกำลังดีนะครับ ตอนนี้อยากให้เพื่อนๆมานะครับ ที่นี่เจ้าของคือโคตรเป็นกันเองอะครับ แล้วคือหนึ่งถุงดำไม่มีเจ้าของก็มีให้นะครับ คือมีให้ทุกอย่างบริการทุกอย่างคือ
เตาฟรีเตาฟรี
เสาก็ฟรี คือโอ้โหแม่งโคตรถูกอะครับเพื่อนๆจริงของก็ดีจริงๆอะครับ
ไหนไอ้ครีมไหมล่ะตรงเนี้ยค่ะหน้า ใช่ เออเราก็เก็บของ เออ เก็บของไปไว้ตรงนู้น
เพราะว่าเต็นท์มันเต็นท์โยนไงมึง
เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยว
ครับผมถ้าเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องหาแต่แนว channel ด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ